กกหนวดกกหนวดเต็มเต็ม โอ้ตัวสวยด้วย โอ้ติดนอก ฮ่าฮ่า
ตก
อ้าวชูชีลุงช้าง
จุ
เนี่ย สุดยอดมากสุดยอดมากลำเลย อย่างนี้มันต้องชูชี ผมมาสิครับ
ไอ้หนุ่ยดวงดีจริงๆ
มาถึงไม้แรกกินเลย อีกจึ๊ก เรียบร้อยเลย
อมยิ้มในกระแตกหัว
อ๋อนี่ติดกกนวดหน่อยเดียว แต่ตาพี่กินได้เอาไม่ได้ปลาดุกเนี่ย เอาที่ปลาดุกอ่ะมา
ว่ะ ตัวมันกำลังกินเลย
โอ้ยทำไมมันอย่างนี้วะ มันปลาดุกอุ้ยท้อง
เนี่ย
ปลาดุกอุ้ยด้วยไม่ใช่ปลาดุกนะ
มันกินลำจนอ้วน เนี่ย
มันไม่ใช่ปลาดุกนะ โอ้ยไอ้เย็ด ปลาดุกปลาดุกกระดิก ดุกของฉันโอ้ย รีบหมัวถ่ายไปลงเบ็ดดิโอ้เดี๋ยวปลากินอีก
เอาดูตัวนี้นะ
โอ้ยตัดเอ้ยกกหน่วยแกะยากเลย เรียบร้อยครับ อ๋อ
กูลง YouTube ใช่ไหมเนี่ย
อ้าวอ้าวไอ้เหี้ยจะทิ้งปลาก็แล้วอ้าว
จกลูกตามันดิ
อ้าวบาป กำลังเผยๆจมวัดไปเลย
เฮ้อจมโคตรเร็ว
เนี่ยปลาดุกกินไวเนี่ยจมตัวมุดไปเลย
สายไฟด้วย